จับโกหกด้วยจิตวิทยาทฤษฎีนี้เกี่ยวข้องกับการสังเกต พฤติกรรม และสัญญาณบางประการที่อาจบ่งชี้ว่าคนคนนั้นกำลังพูดโกหก ซึ่งเป็นการใช้ทักษะการสังเกต และการตีความข้อมูลที่ส่งออกจากร่างกาย หรือการสื่อสารเพื่อหาความผิดปกติจากพฤติกรรมปกติที่มักเกิดขึ้นเมื่อคนโกหกเริ่มที่ข้อ 1 การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายการเคลื่อนไหวของมือ คนที่โกหกอาจจะมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปหรือช้าลงเช่น การเล่นมือหรือการปิดปากตัวเองหรือจะเป็นการกระตุกของใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่จริงจัง ไม่กระทบตาด้วย หรือมีการกระตุกในบริเวณรอบๆตาหรือจะเป็นการเหงื่อออกมากขึ้น ความเครียดอาจทำให้คนโกหกเหงื่อออกมากกว่าปกติข้อ 2 การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมการพูดเสียงที่สูงขึ้น เมื่อพูดโกหกบางครั้งเสียงของบุคคลจะสูงขึ้น หรือพูดเร็วขึ้นการหยุด ระหว่างการพูด การหยุด หรือการคิดนานๆอาจเกิดขึ้นระหว่างการพูดถึงรายละเอียดที่ต้องสร้างขึ้น การใช้คำปฏิเสธ หรือคำอธิบายมากเกินไป คนที่โกหกอาจจะพูดมากเกินไปเพื่อให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือข้อ 3 การหลีกเลี่ยงการสัมผัสตามปกติคนที่โกหก อาจจะหลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือการติดต่อทางสายตากับผู้ฟังเช่น หลีกเลี่ยงการสบตาหรือหลบสายตาข้อ 4 การบอกเรื่องราวที่ซับซ้อนเกินไปโกหกมัก จะต้องมีรายละเอียดที่มากเกินไปเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ ซึ่งสามารถกลายเป็นการเพิ่มความผิดปกติในข้อมูลที่ให้ข้อ 5 การตอบสนองที่ล่าช้าหากมีการตอบสนองที่ช้าในคำถามที่ตรงไปตรงมา หรือมีการขัดจังหวะบ่อยๆ อาจจงชี้ว่าคนนั้นกำลังสร้างคำตอบขึ้นมาในขณะนั้น ข้อ 6 การใช้ภาษากายที่ขัดแย้งกับคำพูดข้อ 7 การตอบคำถามที่ยากเกินไปการถามคำถามที่เปิดกว้างหรือซับซ้อน เช่น คุณทำอะไรในตอนนั้น อาจทำให้คนโกหกตอบได้ยากหรือหลีกเลี่ยงการตอบตรงๆ วิธีตรวจสอบเพิ่มเติมการใช้คำถามเพิ่มเติม ถามคำถามเดียวกันในแบบที่แตกต่างกันเพื่อดูว่า เขาจะตอบอย่างไรถ้าโกหก จะมีอาการไม่แน่นอนสังเกต พฤติกรรมทั่วไป การจับโกหกจะง่ายขึ้นเมื่อคุณรู้จักบุคคลนั้นดีเพราะคุณจะสามารถสังเกตความผิดปกติจากพฤติกรรมปกติของเขาการจับโกหก ไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจต้องใช้เวลาฝึกฝนการสังเกต พฤติกรรมในหลาย ๆ ด้านร่วมกัน จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์ถัดมาเป็นในส่วนของพฤติกรรมการโกหก ที่มีพิรุธนั้นมักจะสังเกตเห็นได้จากหลาย ๆ สัญญาณที่ไม่เป็นไปตามปกติเมื่อเทียบกับพฤติกรรมที่คนคนนั้นแสดงในสถานการณ์ปกตินี่คือพฤติกรรมทั่วไป ที่สามารถบ่งชี้ถึงการโกหกเริ่มที่ข้อ 1 การหลีกเลี่ยงการสบตาคนที่โกหกมักจะหลีกเลี่ยงการสบตากับผู้ฟังหรือเมื่อสบตาก็จะไม่ค่อยยาวนาน หรือสม่ำเสมอการหลีกเลี่ยงการสบตานั้น สามารถเกิดจากความรู้สึกผิด หรือไม่ต้องการให้คุณจับผิดในสิ่งที่เขากำลังพูดข้อ 2 การเปลี่ยนแปลงในท่าทางและภาษากายการเคลื่อนไหวที่เพิ่มขึ้นหรือหยุดนิ่ง บางครั้งคนที่โกหกจะเริ่มเคลื่อนไหวมือหรือร่างกายมากขึ้นเช่นการกระพือมือ การกระพริบตา หรือหยุดเคลื่อนไหวไปเลยอย่างผิดปกติการปิดร่างกาย การยืน หรือการนั่งท่าทางที่ปิดร่างกาย เช่นการกอดอกการขยับแขนหรือขาท่ามกลางการสนทนาอาจเป็นสัญญาณของความไม่สบายใจข้อ 3 การใช้คำพูดที่ยืดยาวและทำไม่ชัดเจนเมื่อโกหกคนบางคนมักจะพยายาม เติมเต็ม ข้อมูลด้วยคำพูดที่ไม่จำเป็นเพื่อทำให้เรื่องที่เล่าฟังดูน่าเชื่อถือมากขึ้นบางครั้งอาจพูดมากเกินไปเพื่อไม่ให้โดนถามซ้ำ ข้อ 4 คำตอบที่ช้าและมีความลังเลการโกหกมักทำให้คนรู้สึกไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเอง และต้องใช้เวลานานกว่าจะตอบคำถามพวกเขาอาจจะต้องหยุดคิดหรือคิดทบทวนคำตอบก่อนที่จะพูดออกไปข้อ 5 การปฏิเสธ หรือการใช้คำปฏิเสธมากเกินไปคนที่โกหกมักจะพยายามปฏิเสธ ด้วยการใช้คำพูดที่หนักแน่นมากเกินไปเช่น ไม่เคยเลย บอกเลยว่าไม่ใช่ หรือไม่มีทางงอเป็นอย่างนั้น ซึ่งอาจจะฟังดูไม่ธรรมชาติ ข้อ 6 การบอกเหตุผลที่ซับซ้อนเกินไปบางครั้งคนที่โกหก จะพยายามชี้แจงเรื่องราวด้วยเหตุผลที่ซับซ้อน หรืออธิบายมากเกินไปเพื่อลดความสงสัยของผู้ฟังแต่ในความเป็นจริงแล้ว คำอธิบายเหล่านั้นกลับทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือข้อ 7 อาการวิตกกังวลคืออาการแบบนี้ขยับหรือลูบใบหน้า เช่นการจับจมูก การปัดผม การขยี้ตาหรือการสัมผัสบริเวณหน้าผาก ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของความวิตกกังวลและความเครียดการหายใจเร็วขึ้น การโกหกสามารถทำให้ร่างกายเกิดความเครียดและการหายใจ หรือการกระพริบตาที่เร็วขึ้น อาจเป็นผลของความตื่นเต้นข้อ 8 การแสดงอารมณ์ที่ไม่ตรงกับสถานการณ์ เมื่อคนโกหกแสดงอารมณ์ที่ไม่ตรงกับสิ่งที่พวกเขากำลังพูดเช่นการยิ้มมากเกินไปเมื่อพูดถึงเรื่องที่เศร้า หรือการแสดงความตกใจที่ไม่สมเหตุสมผลนั่นอาจบ่งชี้ว่า เขากำลังโกหกข้อ 9 การเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงคนที่โกหก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงเช่นเสียงสั่น เสียงสูงขึ้นหรือการหยุดพูดระหว่างที่กำลังเล่าเรื่อง ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงความไม่มั่นใจ หรือการโกหกข้อ 10 การตอบไม่ตรงคำถามบางครั้งคนที่โกหก จะหลีกเลี่ยงการตอบคำตอบถาม โดยตรงหรือพยายามเลี่ยงไปตอบคำถามอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถาม และข้อสุดท้ายข้อ 11 การใช้คำซ้ำๆหรือคำว่า จริงๆ การใช้คำที่ยืนยันหลายครั้งเช่น จริงๆ แล้ว บอกเลยนะ บอกตรงๆ หรือ ไม่โกหก อาจเป็นสัญญาณว่าคนคนนั้นกำลังพยายามสร้างความเชื่อถือให้กับคำพูดของตน การจับโกหกผ่านพฤติกรรมพิรุธ ต้องอาศัยการสังเกตอย่างรอบคอบ และพิจารณาร่วมกับข้อมูลที่ได้จากสถานการณ์ทั้งหมด การตั้งคำถามซ้ำๆ หรือทดสอบข้อมูลอาจช่วยให้เห็นความผิดปกติในเรื่องราวที่พวกเขากำลังพูด